มาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เวลาที่แนนจะเดินทางทีไรฝนตกทุกทีเลยสำคัญตกหนักอีกต่างหากกะว่าจะม้วนหัวรถกลับคืนแล้ว
ที่
ดีที่อดทนขับไปอีก แต่พอไปถึงวัดเท่านั้นแหละฝนไม่ตกจ้า นี่ก็คือเวลาที่แนนเดินทาง ต่อจากวัดหลวงพ่อแขนลาย แนนก็มาต่อที่วัดวัดไชวัฒนาราม อ่านชื่อผิดอ่านชื่อถูกขออภัยด้วยนะคะ อยากได้คอนเทนต์เหมือนคนอื่น ก็เลยลองแวะดูหน่อยก็แล้วกัน นานๆทีผู้ชายจะตามใจเรา ตอนไปถึงก็ยืนงงๆเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนไม่ได้เตรียมตัวอะไรไปเลย และภาพที่ทุกคนเห็นกว่าจะได้ออกมาแต่ละภาพ แนนมีช่างภาพถ่ายให้จ้า จ้างช่างไปเลยจบๆ จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันกับผู้ชาย หมดปัญหาเรื่องถ่ายรูปออกมาไม่สวยก็ต้องขอบคุณผู้ชายนะคะที่ถ่ายเบื้องหลังให้แนน
แต่ก็ ที่
ตั้งแต่เริ่มจนจบเลยคลิปนี้ผู้ชายของเราก็จะเป็นเบ้ของเรานะคะ
คลิป
ถือรองเท้าถือร่ม ถือกล้องและถือของจิปาถะตามเรานั่นเอง วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่มาก แต่ก็ยังคงสภาพสวยงาม แนนก็รู้ประวัติมาไม่เยอะหรอก แต่ช่วงที่แนนไปนั้น เป็นช่วงที่เขากำลังต่อเติมใหม่ บูรณะให้ใหม่กว่าเดิม เน้นสภาพคงเดิม เดินไปเดินมาก็ได้เวลากลับแล้วจ้า ช่วงเวลาที่แนนไปเป็นช่วงเวลาบ่ายสามแล้วร้านเขาจะปิดประมาณหกโมงเย็น
แล้ว
แนนก็เลยต้องรีบถ่ายรีบเดิน กว่าจะได้คลิปกว่าจะได้รูปออกมา แต่ก็โคตรดีใจที่มีโอกาสได้ไปจ้า ถ้ารอบหน้าไปใหม่จะเตรียมตัวไปให้ดีกว่านี้ ร้านเสื้อผ้าหน้าผมก็มีเยอะมาก ช่างบริการแต่งหน้าทำผมก็ดีด้วย ใครอยากจะใช้บริการช่างภาพก็สามารถถามหรือติดต่อเขาได้เลย หรือไม่เราก็สามารถไปติดต่อตรงทางเข้าก็ได้ ราคาก็แล้วแต่เราคุยเลยจ้า ส่วนช่างที่แนนได้มาแนนก็ได้มาในราคา แปดร้อย ถ่ายรูปให้ทั้งหมดครึ่งชั่วโมง แต่รูปที่แนนได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรูปจ้า และนี่ก็คือสภาพหน้าที่กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า กว่าจะกลับมาถึงบ้านได้ก็ปาไปสี่ทุ่มเลย เดินเล่นกันจนเหนื่อยเลยจ้า มีความสุขที่สุด